โยกวัดทับสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านของแม่ทุกคนนะเมื่อวานเฮาจะมาเก็บไข่นํากันตอนเช้าเนาะทุกคนเอนอแล้วแหละามาเก็บไข่ตอนเช้าเนาะบ่ม,มีหยังหลายุกคนสองนิ้ยเตวิ่งแบบทุกคน,อกกคนเออนั่นแหละมาเฮามาเก็บนั่นแหละทุกคนเออมาเบิ่งอ,อันนี้นะครมาเบื่อวิธีไข่ดมาเป็นแบบนีนเ้เก็บไข่แล้วก็ะทาอันโนบินเหรอคุณโมฮูแหละโมบินเหรอ ทำมือใข่เนี่ยแล้วมครทุกคนไว้ก็บมด้ใครหลายเนาะได้ว่าเย็บเนาะคนเบิองนี่นี่คนเบิองเนาะก็จะเป็นหน่วยน้อยดําๆแบบนี้เนาะเนาะเบิองหนึ่งสองสามสี่ห้าเดยงไหมห้มคนเสร็้างนึ่เป็นอย่างนี้ก็จะเส็จมาเรื่อยๆแล้วก็รักบุญชอบบม่มีหลานแน้วงั้นทุกคนเนาะคาจะเป็นอย่างสี่เลยเออนั่นแหละมันจะเป็นอย่างสี่เลยทุกคน นะเก็บโอ้ยเลยดีดวยเนาะกิ๊ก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 ไอ้ยเบิดแล้วว่างัำเพื่อน้อยเดียวเนี่ยปกติหลายก็มวนี่เหรอหำฉันนี่แหละไหนก็มีเลยจับมาเบิองตัวนึงดินี่เนาะครับทุนโมเมนไก่เลยทุกคนเด้อเบิองให้ดีเด้อโมเมนไก่เลยทุกคนเด้ออุ้ยกระเปิ้งด่าเลยกันนี่โอเคทุกคนให้เจ้าใจเบืองบรรยากาศโอ้โหนอนจักตัวกับโมโหอีเมลมาจักตัวครับ อาหามกองนะจับให้กันเดี๋ยวจะอันนี้ให้เนาะบบได้เดี๋ยวเขาจะคลิปมาเรื่อยๆนะทุกคนเนาะเอี๋ยวอะไรทุกคนเอาไข่ไก่ไปเอาอัดียวอีเลเดาะใส่เลยใส่กันปิดกล้องเลยวะมางๆๆป่าวอะไรอย่างเงี้ยมอง โอเคก็ได้มาส่วนมาบนไทยไทยเขาเนาะก็จะประมาณนี้ทุกคนเออนั่นแหละอืมโอเคเลยมุ้งยังไหลนะไปเจอกันคลิปหน้าจะมีย่ยน,นี่ที่ตามไ้อะไร